เรียนท่านคณะอนุกรรมการ การประเมินและคัดเลือกนักเรียนนักศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัดนครราชสีมาที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายอลงกรณ์บุญดี ปัจจุบันกำลังเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ชั้นปีที่สอง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ผู้รับการประเมิน ขอนำเสนอคุณลักษณะพื้นฐานและกิจกรรม ผลงานดีเด่น ดังต่อไปนี้ครับ คุณลักษณะพื้นฐานข้อที่หนึ่ง การศึกษาเล่าเรียน ด้านมีความรู้และทักษะพื้นฐานตามระดับการศึกษา กระผมมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสม สามจุดแปดเก้า มีความสามารถในการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียนได้คล่องแคล่ว และถูกต้องชัดเจน มีความรู้และทักษะพื้นฐานวิชาชีพ ตามหลักสูตรคือ มีผลการเรียนครบทุกรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียน ไม่มีรายวิชาใดมีผลการเรียน ศูนย์ มศ หรือขอรอ มีความสามารถทางด้านการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน Shoe Store ด้านความสามารถในการคิดและแก้ปัญหากระผมได้ดำเนินโครงการวิจัยสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประเภทที่สอง สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลปัญญาประดิษฐ์ เรื่องเครื่องคีย์การ์ดทาบบัตรควบคุมประตูผ่านกล้องวงจรปิด ระบบออนไลน์ ระดับอาชีวศึกษา จังหวัดนครราชสีมา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชมเชย ระดับเหรียญทองแดง และกระผมมีความสามารถในการคิดและแก้ปัญหาด้วยการเล่นรูบิก ซึ่งจะต้องมีการสังเกตและวิเคราะห์แล้วกำหนดแนวทางในการเล่นจะทำวิธีการใดที่จะทำให้สำเร็จและเร็วที่สุด ด้านความขยันหมั่นเพียรใฝ่รู้ใฝ่เรียน กระผมได้เข้าร่วมอบรมตามโครงการที่วิทยาลัยได้จัดขึ้น เช่น โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะและสมรรถนะวิชาชีพกำลังคน Upskill Reskill ด้านการพัฒนาระบบเครือข่าย และศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากการใช้บริการห้องสมุดดิจิทัล วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ข้อที่สอง การมีทักษะในการจัดการและการทำงาน ด้านสามารถตัดสินใจสร้างงานและวางระบบการทำงาน กระผมได้นำความรู้จากการเรียนในรายวิชาหลักการเขียนโปรแกรมและรายวิชาการเขียนโปรแกรมฐานข้อมูลมาพัฒนาเว็บไซต์ Shoe Store และกระผมได้ศึกษาวิธีการเล่นรูบิกจาก YouTube จนเกิดทักษะและความชำนาญในการเล่น ด้านสามารถทำงานเป็นกลุ่มและทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือร่วมกับกลุ่มได้ ซึ่งในการทำงานนั้นกระผมมีความยินดีและเต็มใจที่จะทำงานกลุ่ม สามารถสร้างสัมพันธ์อันดีในระหว่างที่ปฏิบัติงาน ด้านสามารถนำทรัพยากรข้อมูลสารสนเทศและเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ กระผมได้ใช้เว็บไซต์ Canva ในการออกแบบกราฟิกศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากห้องสมุดดิจิทัล บี วาย ที ซี e-Library ข้อที่สาม สุขภาพอนามัย ด้านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ตามวัย และมีบุคลิกภาพที่ดี กระผมมีน้ำหนัก ห้าสิบเก้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร มีค่าดัชนีมวลกาย บี เอ็ม ไอ สิบเก้าจุดสองเจ็ด ถือว่าเป็นผู้มีร่างกายสมส่วนตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ด้านมีสุขภาพจิตที่ดี กระผมได้ร่วมกิจกรรมรณรงค์เลือกตั้งอบจ.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรม นิทรรศการ งานเปิดโลกอาชีพ เข้าร่วมประเมินมาตรฐานองค์การ ระดับกลุ่มจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภาค และระดับชาติ และเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสีต้านภัยยาเสพติด ส่งผลให้กระผมมีความร่าเริง แจ่มใส มีความมั่นใจในตนเอง ด้านมีสุขนิสัยที่ดี เป็นผู้ที่ห่างไกลและปลอดภัยจากยาเสพติด กระผมได้ตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี ซึ่งมีการตรวจสารเคมีในปัสสาวะ ซึ่งไม่พบสารเสพติด นอกจากนั้นได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด ร่วมโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และการจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่สี่ มีความประพฤติ คุณธรรม จริยธรรมที่สำคัญ ด้านเป็นพลเมืองดี มีความซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบ กระผมได้เข้าร่วมโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ และได้รับใบอนุญาตขับขี่จักรยานยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราว มีความรับผิดชอบในการส่งงานครูแต่ละรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย นำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนระดับภาค ซึ่งก่อนวันประเมินกระผมประสบอุบัติเหตุ แต่กระผมมีความรับผิดชอบไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้านความกตัญญูกตเวที เสียสละและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในวันแม่ของทุกปี กระผมจะนำพวงมาลัยมากราบและขอพรแม่หลังเลิกเรียน กระผมจะทำความสะอาดบ้าน เก็บที่นอน ล้างห้องน้ำ และล้างจานเป็นประจำ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ เนื่องจากแต่ละวันแม่จะเลิกงานดึก ปฏิบัติตนตามคำสอนของพ่อแม่และญาติ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด อบายมุข และการพนัน มีความเสียสละช่วยงานวิทยาลัยด้วยความเต็มใจ ด้านรู้จักประหยัดอดออม และใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า กระผมได้เปิดบัญชีธนาคารออมสิน สาขาบัวใหญ่ สำหรับฝากเงินไว้เป็นเงินเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น ใช้เวลาว่างในการดูแลและทำความสะอาดบ้านด้วยตนเอง เพื่อแบ่งเบาภาระของแม่ เนื่องจากแม่ทำงานร้านเนื้อย่าง เลิกงานดึก กระผมสามารถดูแลตนเองได้ โดยไม่เป็นภาระของแม่ และได้ผสมน้ำยาล้างจานใช้เองเพื่อประหยัด ด้านความเป็นประชาธิปไตยและมีภาวะผู้นำ กระผมได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นคณะกรรมการดำเนินงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ และดำรงตำแหน่งกรรมการส่งผลให้เกิดภาวะผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจอย่างมีเหตุผล นอกจากนั้นยังตระหนักถึงการปฏิบัติตนด้านประชาธิปไตย ได้ร่วมเดินรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่ได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ด้านความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กระผมได้ประดับธงติดตั้งหิ้งพระและธงตาสัญลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่บ้าน เพื่อแสดงออกถึงความสำนึกและภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนในการแห่เทียนพรรษา เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาอาชีววิถีพุทธ กิจกรรมสวดมนต์เจริญสติเสริมปัญญา และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ข้อ ห้า การอนุรักษ์ ศิลปะ วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ด้านใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องและเหมาะสมตามหลักภาษาไทย ซึ่งกระผมมีผลการเรียนในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ผลการเรียน สี่จุดศูนย์ และรายวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ ผลการเรียน สี่จุดศูนย์ ทำหน้าที่ผู้นำร้องเพลงชาติ และสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมหน้าเสาธง ผู้ดำเนินรายการวิทยุ บี วาย ที ซี Radio นำเสนอผลการดำเนินงานโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งระดับภาคและระดับชาติ พิธีกรการประเมินองค์การมาตรฐานดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สถานศึกษาขนาดกลาง พิธีกรวันไหว้ครูไหว้ครูช่าง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการฝึกการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ ด้านความภูมิใจในความเป็นไทย กระผมได้เข้าร่วมอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะมวยไทย ตามนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ไทย พร้อมทั้งได้ออกแบบป้ายโปสเตอร์ ประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์บัวใหญ่ โครงการ ห้า เอฟ ได้แก่ Food Film Fashion Fighting และ Festival เข้าร่วมโครงการทางด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมอันดีงาม ด้านมีจิตสำนึกใช้ทรัพยากรธรรมชาติ พลังงาน และสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ให้ยั่งยืน กระผมได้นำน้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม มาใช้ในการดับกลิ่นห้องน้ำ นำเปลือกไข่มาเป็นสารบำรุงดินในการปลูกพืชผักสวนครัว ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในการเพิ่มแสงสว่าง กิจกรรมและผลงานดีเด่น ตลอดระยะเวลาที่กระผมได้ทำการเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ กระผมได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งด้านวิชาการและด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งส่งผลให้กระผมได้รับรางวัลต่อไปนี้ทำหน้าที่คณะกรรมการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของวิทยาลัย เข้ารับการประเมินองค์การมาตรฐานดีเด่น ระดับจังหวัด และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมประชุมวิชาการสมัยสามัญประจำปี องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สามสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการเลื่อนระดับสมาชิกองค์การระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากการปฏิบัติงานข้างต้น ส่งผลให้องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ได้รับรางวัลมาตรฐานดีเด่น มาตรฐานเหรียญทอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำหน้าที่นำเสนอผลการดำเนินงานโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและระดับประเทศ ส่งผลให้โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ได้รับรางวัลอันดับที่หนึ่ง ระดับเหรียญทอง โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรางวัลอันดับที่สาม ระดับเหรียญทอง โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประเทศ นำเสนอสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับอาชีวศึกษา จังหวัดนครราชสีมา ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้ได้รับรางวัลชมเชยระดับเหรียญทองแดง ประเภทที่สอง สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัลปัญญาประดิษฐ์ นอกจากนั้นยังได้รับรางวัลเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติดังนี้ ผู้มีความประพฤติดีดำรงตนตามหลักธรรมนูญชีวิต จากพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับประเทศ การนำเสนอผลงาน การดำเนินงาน โครงการชีววิถี เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลรองชนะเลิศ อันดับสี่ มาตรฐานระดับเหรียญทอง การประกวดพูดในที่สาธารณะ เป็นภาษาอังกฤษ หรือ English Public Speaking Contest ระดับปวช และปวส งานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับจังหวัดนครราชสีมา ครั้งที่ สามสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง มาตรฐานระดับเหรียญทอง การประกวดพูดในที่สาธารณะ เป็นภาษาอังกฤษ English Public Speaking Contest ระดับปวช และปวส งานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับจังหวัดนครราชสีมา ครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับคัดเลือกเป็นผู้มีบุคลิกภาพและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดีเด่น ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับคัดเลือกเป็นผู้มีบุคลิกภาพและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดีเด่น ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านการอบรมโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติกิจกรรมและแผนปฏิบัติงานชมรมวิชาชีพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการกิจกรรมค่ายอาสาพัฒนา ไอ ซี ที เคลื่อนที่บริการวิชาชีพสู่ชุมชน ผู้ดำเนินการจัดรายการวิทยุเสียงตามสาย บี วาย ที ซี Radio วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลลักษณะพื้นฐาน กิจกรรม และผลงานเพื่อขอรับการประเมิน และคัดเลือกนักเรียน นักศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณและสวัสดีครับ